ศิษย์เก่าดีเด่น สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เนื่องในวันมหิดล ประจำปี 2568 คณะพยาบาลศาสตร์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.วิภาดา คุณาวิกติกุล สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการพยาบาล จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในปีพุทธศักราช 2519 ครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาบริหารการพยาบาล จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขา Nursing Service Administration จาก University of Alabama at Birmingham สหรัฐอเมริกา ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.วิภาดา คุณาวิกติกุล ได้รับแต่งตั้งเป็นคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ถึง 4 วาระ โดยดำรงตำแหน่งในวาระที่ 1 และ 2 ในปี 2544 ถึง 2551 วาระที่ 3 และ 4 ในปี 2555 ถึง 2563 นอกจากนี้ยังเคยเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ และคุณภาพการศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองอธิการบดีส่วนวิทยาศาสตร์สุขภาพ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.วิภาดา เป็นผู้ริเริ่มนำแนวทางเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ และเกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ มาใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน จนได้เป็นคณะพยาบาลศาสตร์แห่งแรกของประเทศ ที่ได้รับรางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ Thailand Quality Class ในปี 2562 ท่านเป็นผู้นำการจัดอันดับมหาวิทยาลัยของโลกมากำหนดเป็นตัวชี้วัด ทำให้ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อยู่ใน QS University Ranking ที่ 51 ถึง 100 ท่านเป็นผู้ริเริ่มพัฒนาหลักสูตรนานาชาติทางการพยาบาล จัดตั้งศูนย์นโยบายและผลลัพธ์ทางการพยาบาลแห่งแรกในอาเซียน รวมทั้งมีส่วนสำคัญในการผลักดันความร่วมมือระหว่างคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กับองค์กรต่างประเทศ เช่น World Health Organization, The Joanna Briggs Institute, UNICEF, UNFPA, UNDP และไจก้า ผลงานของท่านได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง อาทิ ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ สาขาการพยาบาลที่ได้รับการอ้างอิงสูงที่สุดในท็อป 2% ของโลก ได้รับรางวัลศรีสังวาลพยาบาลดีเด่น สาขาผู้นำการพยาบาลระดับนโยบาย และรางวัลนักวิชาชีพสตรีตัวอย่าง จากสหพันธ์สมาคมสตรีนักธุรกิจ และวิชาชีพแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นต้น จากผลงานมากมายตลอดชีวิตการทำงานของศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.วิภาดา คุณาวิกติกุล แสดงให้เห็นประจักษ์ว่าท่านเป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ มีคุณธรรม จริยธรรม มีวิสัยทัศน์กว้างไกล สร้างคุณประโยชน์ต่อวิชาชีพการพยาบาล และการผดุงครรภ์ และสังคมทั้งในระดับชาติและนานาชาติ เหมาะสมกับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เนื่องในวันมหิดล ประจำปีพุทธศักราช 2568
การที่ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เนื่องในวันมหิดล พ.ศ. 2568 ในครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นเกียรติและเป็นความภาคภูมิใจของดิฉันและครอบครัวเป็นอย่างสูง ดิฉันได้เริ่มปฏิบัติงานที่คณะพยาบาลศาสตร์เป็นครั้งแรกภายหลังจากสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ในฐานะอาจารย์พยาบาล ต่อมาก็ได้ไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และกลับมาเป็นอาจารย์ที่คณะพยาบาลศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง และเป็นผู้บริหารของคณะและของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จนเกษียณอายุงาน ตลอดเวลาที่ปฏิบัติงาน ดิฉันได้ใช้ความรู้ประสบการณ์ ตลอดจนทัศนคติที่ได้รับจากการเรียนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาพยาบาลศาสตร์ นำมาใช้ในการพัฒนาคณะ นำมาในการปรับปรุง ตลอดจนมีการเรียนรู้ตลอดชีวิต ทำให้เกิดการพัฒนาองค์กร ซึ่งในการพัฒนาองค์กรนั้น ก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ การทำงานเป็นทีม ในระหว่างผู้บริหารด้วยกัน ในระหว่างคณาจารย์ ระหว่างบุคลากร นักศึกษา และเครือข่ายที่มีอยู่ทั้งในระดับประเทศและในระดับนานาชาติ มาร่วมแรงร่วมใจกันทำงาน และมีการตั้งเป้าหมายเพื่อให้เกิดความสำเร็จในสิ่งนั้นร่วมกัน ซึ่งดิฉันต้องขอขอบพระคุณทุกๆฝ่ายที่ทำให้เราทำงานได้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ร่วมกัน และก็ต้องขอขอบพระคุณทางคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง นำทีมโดยท่านคณบดี และท่านผู้บริหารและทีมงานทุกๆคนในการเสนอชื่อให้ดิฉันได้รับ รางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้ และหากดิฉันสามารถที่จะช่วยเหลือเกื้อกูล หรือให้การสนับสนุนใดๆ ในการทำงานของคณะพยาบาลศาสตร์ ก็ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ